สวยสวยสวนไหนก็มี งอกทุกสวนบานทุกสวนเลยแต่ว่ามันจะเป็นแบบดอกใหญ่ ดอกสีนี่หมดเนาะสีอื่นไม่เห็นเนาะ มีสีนี่สีเดียวที่บาน สีพวกสีขาวสีอะไรยังไม่เห็นบานมีอยู่สีเดียวที่บาน พูดถึงดอกไอ้ โบตันด้วยนี่ โอ้โหดูอะ วันนั้นมาถ่ายให้ดูมันยังเป็นตูมอยู่เนาะ ดูอะโอ้ยใบไม่มีเลยใบไปไหนใบ <laughs> ผึ้ง แมลงหลายแต่ไม่เห็นรังมันดอกไม่รู้รังมันอยู่ไหนเนาะ รู้ไหมกับเขาเลี้ยงมันแล้วเขามีที่ให้มันอยู่บ้านมันอ่ะเนาะมันหนาวเนาะมันอยู่ข้างนอกไม่ได้เนาะ โอ้ดูอะ สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ย ผึ้ง มีหลายแบบแบบนี้หลายแบบหลายสีเนาะ ดอกไม้ ยังไงก็ บอกไม่หมดเนาะมันหลายเกินเนาะ จะพาดูชื่อมันนี่ก็ดูไม่หมดดอกมันหลายเกินเนาะ ดูว่า โอ้ต้นนี้มันจะไม่ม่วงมากมันจะออกขาวด้วยเนาะ มีนิดเดียวเองต้นนี้ กำลังเป็นดอกมันตุ้มๆอยู่เนาะดูยอดดูโอ้ยงามแทะ โอ้โหยอดยังงามเคยถ่ายให้ดูแล้วตรงนี้เนาะ ดูดอกสีเหลืองนี่ลืมอีแกะลืมว่าจะ ไปถาม Google ลืมที่แกะ มันน่าจะกินได้เนาะใบมันเนาะ <laughs> ถ่ายไปถาม Google ก็ลืม พอดอกแบบหนึ่งร่วงไปดอกแบบใหม่ก็ขึ้นมาเนาะ นี่ก็ทำชาได้จ้ะมีหลายสีเหมือนกันนี่ แมลงชอบ ทำชาได้รู้สึกว่าจะไปตำทาแผลหรือยังไงนี่แหละเด้อฉันไม่ได้ศึกษามัน เนี่ยมีคนถามชื่อสื่อฉันบ่อยหลายรอบแล้ว โอ้ลื่นเกสรมัน ฉันบอกฉันจะไปเอากันไหนมาให้ <laughs> เนาะพอถึงเวลาฉันจะเก็บเม็ดหนังก็ถึงเวลากันนั่นก็ลูกปิดเทอมก็ไปไทยเนาะ ดูอะแมลงตัวใหญ่ๆ <laughs> ปะ โอ้นี่ไงดอกโบตันสีนี่เขานี่ไม่เหมือนใครนี่ เนาะ ของเขามีแต่สีแดงนี่ต้นนี่สวยเห็นไหม <laughs> มีต้นเดียวที่ไม่เหมือนใครนอกนั้นสีเหมือนกันหมดเนาะ กำลังจะร่วงจะกำลังจะร่วงเนี่ย มันสวยเนาะมันย่อยย่อยลงมาเนาะ เนาะ เขามีน้ำพุด้วย โอ้ยหอมแท้ <laughs> หอมหอม ถ่ายดูแล้วเนาะ สวย <laughs> ผึ้งก็ชอบเนาะ หอมหอม มีเห็นเม็ดร่วงมั้งเนาะ เออเนี่ยเดี๋ยวไปนามาขอเม็ดเนี่ยรอยเห็นมันมีเม็ดอยู่เนี่ยเนาะ มีน้ำพุด้วย <laughs> หญ้าคันไหม ไปถนนนี่ไม่เคยเข้าไปเดินเลยจ้ะถนนเส้นนี่ <laughs> มีหลายทางอยู่ไม่เข้าไปไม่เคยเข้าไปทางนี้ก็ยังไม่เคยเข้าไปนี่ ไม่รู้ ถ้าออกดอกบานนี่เนาะหอมหอมแล้วเนาะ หอมหอมมันเนาะ สวยจังเลยด้วย โบตันกำลัง งามดอกอันนี้ก็กำลังงามดอกอะไรลืมชื่ออีกแหละ <laughs> หลายอยู่นะ งามงามด้วย <laughs> วัดนันทายยังไม่บานเนาะ สวนนี่มีคนมาอยู่ใหม่เด็ก เขามาอยู่ในปีที่2แล้วเนาะเขาก็ปลูกดอกไม้ปลูกผักสวยเห็นไหม เขาปลูกดอกไม้ ทำใหม่อ่ะเนาะ สวนนี่คนตุรกี มาทำแทนปกติคนตุรกีเขาจะไม่ค่อยทำสวนกันเนาะแถวนี้มันจะคนเยอรมันเนาะ ว่ายังสวยเลยดู โอ้ยตุ่มมันเนาะ น้อยว่านั่นทายตุ้มนี่แหละให้ดูเนาะ มีหลายสีจ้ะ ดกดก ฮะ ต้นนั้นก็ดกนะต้นนั้นไม่ได้ถ่ายข้างบนให้ดูเนาะ แมลงมีตัวย่อยๆ <laughs> กลัวแมลงตอด <laughs> กลับไปถ่ายใหม่ กลับมาถ่ายใหม่ มาดูแมลงไม่เห็นมีล่ะเมื่อกี้เห็นแมลงตัวใหญ่ๆ สวยสวยเนาะ นี่ตุ้มมันนะ ว่าโอ้ยดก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  ตรงไหนก็มีจ้ะมีหลายสีหลายแบบเนาะ